อุบัติเหตุอะเกิดได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณมัวแต่
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับงานนี้
มัวแต่เมาส์ เสียบปลั๊กไม่แน่น มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ปลอดภัย
แต่แบบเนี้ยหนักกว่าเยอะ
จะดีกว่าไหมครับ ถ้าใช้เครื่องมือที่ปลอดภัยกว่า และตอบโจทย์การใช้งานที่มากกว่า ด้วยเครื่องเจียร สี่ นิ้ว ไร้สาย สิบแปด โวลต์แบบปรับรอบได้ รุ่น M สิบแปด เอส เอฟ เอ จี วี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ บี ใส่แบตเตอรี่แล้วทำงานได้เลย กำลังเครื่องเทียบเท่าเครื่องมีสาย มีความเร็วรอบถึง สามพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม มีฟังก์ชันปรับความเร็วรอบได้ให้เหมาะสมตามงานตัดขัดเจีย มีการ์ดที่ปรับได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ระบบ Rapid Stop ที่หยุดใบตัดเพียง สอง วินาที
หาซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย Milwaukee ทั่วประเทศ รุ่น ห้า นิ้วเราก็มีนะครับ
และเรายังมีของอื่นๆอีกมากมาย
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
แล้ว